รักหัวหน้าแผนกพยากรณ์ชำนาญเกี่ยวกับเรื่องเวชศาสตร์วัดโพ ครับอ่ะ ถามได้ทุกอย่างนะครับถามได้
เสียเวลาแค่สี่สิบห้านาทีนะ แค่เดินก็จะหมดเวลาโอ้ของจริงเลยเนี่ย
อ๋อยักษ์วัดโพนี่นะครับ
เนี่ยแหละตำนานภาคเรียนเลยเนี่ย ไม่ใช่อันนู้น นะโยมเรียนแพทย์แผนไทยนะครับ สิ่งแรกที่โยมจะต้องเรียนก็คือกายวิภาคศาสตร์นะซึ่งตามหลักความเชื่อคนโบราณเนี่ยเรามีเส้นทั้งหมดสิบเส้นในร่างกายที่เราเรียกว่าเส้นประธานสิบนะตั้งแต่อิทธาปิงพลาสมนกาลีอันทธาสีภูชำรุภูอะไรพวกนี้ นะสิบเส้นแต่คราวนี้ อาตมาจะบอกข้อสอบที่ง่ายที่สุดแล้วโยมไปคิดเอานะ ความเจ็บอยู่ที่หัว ความกลัวอยู่ที่ใจความไข้อยู่ที่พุง นะ อ่านี่แหละคือเคล็ด นะคือเคล็ดเพราะฉะนั้นโยมจะเห็นไหมคนโบราณเวลาเกิดอะไรขึ้นอ่ะคนโบราณชอบพูดไง
หด
หายใจไม่ทั่วท้อง
หายใจไม่ทั่วท้อง
อ่าหายใจไม่ทั่วท้องเพราะนั้นเราจะเห็นว่ากำเนิดของเส้นหรือจุดทั้งหมดจะเริ่มที่ พุง นะครับแล้วก็กระจายไปนะครับตามส่วนต่างๆแต่ สิ่งที่จะเดินไปได้ก็ต้องอาศัยธาตุทั้งสี่ นะเพราะฉะนั้นถ้า มากเกินไปเราเรียกว่าอะไร
กำเริบ
อ่ากำเริบถ้าเกิดน้อยเกินไป
หย่อน
ย่อน
อ่า
นะเพราะฉะนั้นหมอจะต้องใช้วิธีการปรับสมดุล
อ่า
นะครับต้องใช้การปรับสมดุลคราวนี้วัดโพ
อืม
นะสิ่งแรกที่เราเรียนเนี่ยเราเรียนเส้นทั้งสิบแล้วเราก็จะมีเราเรียกว่าแผงนะครับแผงนวดหงายนะครับนวดคว่ำนวดหงายนะครับพูดถึงกายภาพซึ่งตอนนี้กำลังซ่อมอยู่แล้วเราก็จะมีอย่างที่โยมว่าก็คือฤาษีดัดตนนะครับนะซึ่งเป็นสมุนไพรดำนะครับ นะ นะ แหมเวลาจะโชว์นี่ นะ อ่านะครับนะนี่เป็นสมุนไพรดำนะครับเป็นสมุนไพรดำเนื่องจากเวลาเราน้อยนะอ้าวเราต้องขยับแล้ว นะอันนี้เป็นบรมครูนะครับผู้ผ่าสมองเปิดสมองได้ตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้วก็เป็นคนที่ทำกลิ่นเนยไม่ให้ออกกลิ่นได้ อ้าว พระเจ้าพระเจ้าท่านสุโชติเป็นเป็นแขกที่เกลียดเนยมากนะแต่ใช้ยาที่เข้าเนยได้นะ
ที่ใช้รักษาไอ้ลินสีดวง รักษาลินสีดวง
ตำรายานะครับตำรายาจะถูกบันทึกไว้ด้านนี้นะครับจะใช้เป็นลักษณะวงกลมนะครับเป็นลักษณะกลมรีนี่คือตำรายา
ทำอะไรอ่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดอักษรศาสตร์จะเป็นสี่เหลี่ยมประวัติศาสตร์เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับก็จะมีรอบนี้เลยนะครับมารอบนี้เลย อ่าขยับมาเรื่อยๆโยม
แล้วเขาก็มาแปะที่เสา
อ่ารอบนี้ทั้งหมดนะครับจะเป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนที่แสดงแผนความหงายแล้วก็แสดงส่วนที่เราเรียกว่าสมมติฐานโรคนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราสังเกตนะครับว่าเวลาคนเป็นโรคเนี่ยเราต้องคิดอะไรบ้าง อายุอุตุพีชะกัมมะใช่ไหมนะครับสี่สิ่งนี้เราต้องมาคิดเช่น ฤดูนี้จะเกิดโรคอะไร ใช่ไหมครับช่วงนี้หวัดโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ใช่ไหมครับพืชที่เกิดขึ้นในช่วงนี้การกินพืชที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น หลักการง่ายๆของเภสัชศาสตร์ก็คือ อาหารเป็นยา ไม่ใช่กินยาเป็นยาแต่ทุกเราทุกวันนี้เราเป็นอะไรเรากินยาเป็นยาอ่าเราไม่ใช่กินอาหารเป็นยานะเพราะนั้นเราเลยป่วยเพราะนั้น โบราณจึงบอกว่ากินเป็นแล้วเราจะลืมป่วย นะแต่ทุกวันนี้โยมสังเกตไหม ไก่หนึ่งตัวใช้ระยะเวลาโตเท่าไหร่
สี่สิบห้าวัน
อ่าสี่สิบห้าวันมันผิดธรรมชาติไหมครับ ใช่ไหมไก่มันโตได้เร็วฉันใด ส่วนของเสียในร่างกายเรามันก็จะโตได้เร็วฉันนั้นซึ่งโดยสมมติฐานทั่วไปคนเรามีเชื้อมะเร็งอยู่ในตัวมันก็เป็นเล่นเพราะนั้นทุกวันนี้คนตายอันดับหนึ่งเลยก็คือโรคมะเร็ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โบราณเนี่ย ก่อนที่พุทธศาสนาจะเข้ามาเนี่ยเรามีความเชื่อเรื่องผีสางนางไม้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการเกิดโรคเนี่ย ก็บอกว่าเกิดมาจากผี นะผีทำให้เกิดโรคเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะดูว่า ในช่วงนั้นช่วงเนี้ยเดือนนั้นเดือนเนี้ยมันจะเกิดโรคอะไร นะ โบราณก็เรียกแผนภาพพวกนี้ว่าแผนภาพประชุมฝี นะครับแผนภาพประชุมฝีซึ่งตอนนี้ยังซ่อมอยู่นะครับศาลาสองหลังซ่อมอยู่ นะคราวนี้ ยา โยมเคยสังเกตไหม เวลาเราไปหายาหรือเราต้มยาทำไมเราต้องท่องคาถา
การใช้จิตวิทยา
อ่าใช่ครับมันเป็นจิตวิทยา เหมือนตอนอาตมาใช่ถูกแล้วตอนอาตมาเป็นเด็กอ่ะ เช้ามาย่านี่ ย่านี่ล้างหน้านะ สัสเนโตเทวมินโททิปจักขุวิโสทยิ ก็สอนอาตมาว่าว่าต่อมาอาตมาไปเล่นน้ำน้ำคลองตาแดง มาถึงย่าบอกไปเอาหอมโทนมาดิต้องหาหอมโทนด้วยนะหอมธรรมดาไม่ได้ด้วยต้องหอมโทนหูบุกเบลเลอร์เลย
หมายถึงหอมคนเดียวใช่ไหม
หอมหัวเดียวที่ใหญ่ๆไม่ใช่หอมคนเดียวนั่นนั่นไปก็เยอะ
อ่า
หอมโทนครับ
อ๋อทน
อ่า มาถึงเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเสร็จจับตาตมาแหกนี้เลยห่อใส่โอ้โห น้ำตาไหลแฟบ เราก็เชื่ออะไรรู้ไหมเชื่อคาถา แต่ความจริงเราหายเพราะอะไรเพราะหอมน้ำตาไหลมันล้างออกทุกวันนี้เราใช้อะไรเราใช้ออกตาแลมใช่ไหมเทใส่แล้วก็นั่นหมอล้างเนี่ยเพราะนั้น ขอฝากโยมไว้ว่าเวลาโยมเรียนแพทยศาสตร์สงเคราะห์เนี่ย นะ ไม่ใช่เชื่อโบราณและบานบุรี ประเทศไทยรอดโควิดได้เพราะอะไร
ฟ้าทลายโจร
ฟ้าทลายโจร แต่พอฟ้าทลายโจรตากแดด แล้วไปปั้นเป็นลูกกลอนใส่น้ำผึ้งหน่อยๆให้เด็กมันกินมันแย่ แต่มุมกลับยกไปตากแดดสับๆใส่แคปซูลให้มันกินมันกินเฉยใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาตมาจะบอกโยมต่อไปว่าเวลาโยมใช้ยาโบราณจะทำยังไงยกระดับให้มันเป็นเหมือนผลิตภัณฑ์ได้ นะโยมไปทำตัวนี้ซะ นะเพราะว่าอะไร เอาง่ายๆโยม อย่างรุ่นโยมนะน่าจะรู้จักรุ่นโยมเขาไม่รู้จักกระดานชนวน ใช่ไหมเออเดี๋ยวนี้เฉพาะเขียนเดียวเขียนหนังสือเสร็จตบเอาผมไปทำอิทธิเจใช่ไหมแต่ความจริงถามว่า
ฉนวน อ๋ออาจารย์ฉนวน
กระดานชนวนมันมีมาสมัยนู้นสมัยนี้คืออะไรก็ iPad โยมนั่นน่ะใช่ไหมล่ะ มันมันใหม่ตรงไหน มันใหม่ตรงไหนเออ แค่โลกมันเปลี่ยน เออวิทยาการมันเปลี่ยนโยมเพราะนั้นเนี่ยอาตมาภาคภูมิใจนะที่โยมมาเรียนแพทย์แผนไทยนะและอย่างหนึ่งคือคืออาตมาขออย่างนี้ก็แล้วกัน เวลาเรียนเรียนเนี่ย ส่งไม้ต่อด้วยนะ อย่าให้มันตายไปกับโยม เพราะว่าอะไรเพราะเราคิดว่าโอ๊ยมันไม่มีใครสนใจแล้ว นะไม่มีใครสนใจแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพุทธเจ้าบอกว่าสัมมาอาชีวะ อาอาชีวะแปลว่าอาชีพอาชีพชาวโลกก็คือสิ่งที่ทำมาแล้วต้องได้เงินโดยวิธีสุจริตแต่ภาษาพระคำว่าสัมมาแปลว่าชอบดีแล้วก็จะดีก็จะเด่น คืออะไร ทำสิ่งที่เราชอบทำให้มันดีแล้วสิ่งนั้นจะเกิดเป็นความเด่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรียนแพทยศาสตร์แพทย์แผนไทยเนี่ย ถามว่าโยมดูง่ายๆทำไมหมอหมอที่ไหนก็นวดได้แต่ทำไมต้องบอกว่าวัดโพ ใช่ไหม นาฬิกาอันไหนน่าใส่มันก็ดูดูเวลาได้เหมือนกันแต่ทำไมบอกว่าต้องโรเล็ก รถวิ่งได้เหมือนกันหมดแต่ทำไมเราบอกว่าเบนซ์นะเพราะนั้นเวลาถ้าเกิดบอกว่ายาสมุนไพรต้องให้นึกถึงอภัยภูเบศรหรือเปล่า นะไม่เป็นไร อ่าเขาลมยอมเขาลมไว้เขาลมไว้ นี่รับต้นมะยม อยากได้ก้านมะยมสักแส้ไหมล่ะโยม อ่ะ นะครับ วัดโพเนี่ย เมื่อตอนที่รอสามซ่อมวัดเนี่ยนะครับมันเกิดห่าลงเมือง นะห่าลงเมือง ก็เลยทำให้เกิดซุบซิบนินทาว่าเอาเขามาเขาพอใจลือ นะคำว่าเอาเขามาเขาพอใจลือคืออะไร ทำไมเราเรียกกษัตริย์ เราเรียกเจ้าแผ่นดิน ทำไมเราเรียกเจ้าเหนือหัว โยมรู้ไหม กษัตริย์แปลว่าผู้ไถนาหรือผู้แบ่งนา นะครับเพราะนั้นกษัตริย์จะประกอบพิธีหนึ่งไม่ขาดก็คือจรดพระนางคันแรกนาขวัญ กษัตริย์รักใครชอบใคร ให้ที่นาไป จึงเป็นที่มาของระบอบศักดินา เมื่อคนนั้นได้รับที่นาแล้วพอใจก็จะพูดคำว่าราชา เมื่อพอใจมากก็บอกว่ามหาราชา นะครับ ประการที่สอง เราเรียกว่าเจ้าแผ่นดิน คนที่พูดชัดคือรอห้า ข้าพเจ้าเป็นเจ้าชีวิตเจ้าแผ่นดิน แผ่นดินนี้เป็นของข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่อนุญาตให้ท่านอยู่ในแผ่นดินของข้าพเจ้า เป็นไงครับทำขุนตาลระเบิดเลย นะทำขุนตาลระเบิดเลยหรือเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย กุดหัวมันอย่าให้เลือดมันตกต้องแผ่นดินกูเนี่ยโหลำบากมากโยมต้องหาใบตองรองใช่ไหมอ่านะนี่เราเรียกว่าเจ้าแผ่นดินต่อมาเจ้าเนื้อหัวคืออะไร กฎหมาย ฆ่าโยมได้ไหม อ่าศาลตัดสินแล้วว่าต้องประหารชีวิต แต่ ยังมีการให้ขอพระราชทานอภัยโทษถ้าเกิดไม่พระราชทานอภัยโทษนั่นคือฆ่าโยมได้นะใช่ไหมเพราะนั้นเหมือนคนที่เพิ่งบินเข้ามาเห็นไหมขอพระราชทานอภัยโทษเหลือสองปีได้ไม่ต้องห่วงอืม นะ <laughs> ว่ากันไป อ่า อ่าคราวนี้ญาติโยมเรียน เอ่อเภสัชศาสตร์ จำไว้นะครับ จะบอกเคล็ดลับของหมอชีหมอชีวกให้หมอชีวกสอบผ่านได้ไง หมอชีวกเนี่ยอาจารย์บอกเลย ทุกคน ให้เวลาสามวันเข้าไปในป่า แล้วหาต้นไม้ที่ไม่เป็นยาเอากลับมาให้ได้ คนอื่นเข้าป่าไปหมดเลยครับชีวกทำไงรู้ไหมชีวกไปผูกเปนอนบนต้นไม้ พอครบสามวันชีวกออกมาคนอื่นเขากลับมาตั้งนานเนี่ยแล้วแล้วเขามีใบไม้มีอะไรกลับมาด้วยนะแต่หมอชีวกไม่มีอะไรกลับมาเลยมาย่ำเปล่าๆตกหมดโรงเรียนเลยครับหมอชีวกผ่านอยู่คนเดียว เพราะอะไรต้นไม้ทุกต้นเป็นยาโยม จำไว้นะต้นไม้ทุกต้นเป็นยาไม่ว่ายาดีหรือยาพิษเราเรียกว่าเป็นยาทั้งหมดคราวนี้เคล็ดของยาง่ายๆโยม เคล็ดสอบง่ายๆดู ดม อม กลืน เข้าใจไหม อ่าดู ใบชะพูกับใบพลูต่างกันยังไง เห็นไหม ตัดสินภายนอกก่อนดู ใช่ไหมต้องดูลักษณะ ไม่มั่นใจไอ้นี่มันใบพลูมันชะพูเนี่ย ยังไงครับ ดม ดมเลยอย่าเพิ่งกลืนของวัดโพนี่กลืนไม่ได้นะโยมนะถ้าเกิดกลืนเนี่ยน้ำลายฟูมปากเลยเพราะทุกวันจันทร์เราฉีดยาฆ่าแมลงไม่นั้นเดี๋ยวมันไม่โตอ่าฉีดยาฆ่าแมลงไว้ ดม อ่าคราวนี้ ใบพลูกินยังไง ชะพูกินยังไงเออชักไม่มั่นใจแล้วนี่ อม ยามีกี่รส รสเย็น รสจืด เผ็ด ใช่ไหม รสขม มีรสฝาด ใช่ไหม มันมีรสของมัน เพราะนั้น ต้องอม สุดท้ายก็คือการกลืน เพราะฉะนั้น หลักการพวกนี้คืออะไร คือหลัก อายตนะทั้งห้า ตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็ใจ นะ ตาดู จมูกดมกลิ่น ลิ้นลิ้มรส นะ แล้วก็เราสัมผัสที่ภาษาพระเรียกว่าธรรมารมณ์คืออะไรเกิดขึ้นนะครับ ใช้หลักแบบนี้นะ เพราะนั้นโบราณเนี่ย ถ้าเกิดใครดูหมอท้องเอกใช่ไหม อาตมาเห็นหมอท้องเอก โถ มันลอกบทสวดมนต์เราไปนี่น่ะใช่ไหม มาอาทิอิมัสมิงกาเยเกซาโลมานะคาตันตาตะโจมังสังนะหาลุอาทิอาทิมิชังวักกังหัตถยังกระโถเราว่าได้แต่เป็นเนรแล้ว แต่พอไปดูหมอท้องเอกกระโถมันลอกบทสวดมนต์เราไปนะเพราะนั้นเห็นไหม นะเพราะนั้นนั่นคือเคล็ดของยา คราวนี้ ญาติโยมเนี่ยอยากจะรู้ว่ายาเนี่ยเป็นอะไรสรรพคุณยังไง ทุกวันนี้เรามีโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือกัน ทุกคนนะครับ เรามีโทรศัพท์ มือถืออยู่ในมือกันทุกคน แต่อินเทอร์เน็ตมีทุกคนเปล่าไม่รู้ เพราะฉะนั้นเชิญสแกนครับ เชิญสแกนเลย สแกนได้โยม สแกนไปก่อน